รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัทเมอริทพับลิซิตี้จำกัด ธนาคารออมสิน บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหมุนตามโลกวันนี้เรายังอยู่กับสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แต่วันนี้ผมจะนำคุณผู้ชมไปพบกับท่านรองประธานสภา คุณภรณี ลีนุตพงษ์นะครับในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการขับเคลื่อนนั้นมียุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างไร เราจะไปลงลึกในรายละเอียดครับ สักครู่กลับมาครับ เอาละครับเราไปพบกับท่านรองประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคุณภรณี ลีนุตพงษ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านรองก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับที่ร่วมรายการเพื่อความชัดเจนในการขับเคลื่อน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านประธานพูดถึงในภาพแมกโครภาพใหญ่
ค่ะ
ทีนี้การลงลึกในรายละเอียดซึ่งท่านรองประธานสภาดูแลรับผิดชอบในเรื่องของฝ่ายวิชาการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงในสองทศวรรษหน้าเนี่ย รวมถึงการต่อเนื่องกับการทิศทางการพัฒนาของประเทศเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
เราต้องยอมรับนะคะว่าสังคมโลกเนี่ยค่ะกระแสเปลี่ยนแปลงเป็นพลวัตและแถมรวดเร็วมากในในในระยะเวลานี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อเราดูจากเมกะเทรนด์ของของโลกนะคะ
ครับ
ก็หนึ่งเรื่องสังคมผู้สูงอายุนะคะเอ่อสองก็เรื่องของภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง
ครับ
นะคะสามก็เรื่องของวิกฤตการเงินของทั้งยุโรปและของอเมริกา
ครับ
นะคะและซึ่งเขาบอกกระแสเงินทั้งหลายเนี่ยจะหมุนลงที่ Southeast Asia นั่นแหละค่ะ
อ่าเรียกว่าตัวเป็นตัวแปรสำคัญเลย
เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะคะ
อ่า ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้นะคะประเทศไทยเราโชคดีที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ
ได้ พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อ่า
นะคะ
ครับ
สู่สังคมของประชาชนของคนไทยนะคะ
ครับ
เราก็จึงคิดว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นเรื่องที่เราจะต้องนำมาด้วยความมีเหตุมีผลความพอประมาณและการมีภูมิคุ้มกันที่ดี
อืม อืม
นะคะเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนประกอบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
อืม ครับ
มาตรา เจ็ดสิบแปด วงเล็บหนึ่งใน รัฐธรรมนูญฉบับปี สองห้าห้าศูนย์ นะคะ
อืมครับ
ได้บัญญัติให้รัฐต้องดำเนินการตามแนวนโยบายด้านการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปเพื่อการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศอย่างยั่งยืน
อืม อืม
โดยต้องส่งเสริมการดำเนินการตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
และคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติในภาพรวมเป็นสำคัญค่ะ
โอ้
เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะคะเราก็เห็นว่ายุทธศาสตร์การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ เป็นกลไกหลักสำคัญในการขับเคลื่อนให้
อืม
ยุทธศาสตร์ของประเทศไทยในสองทศวรรษหน้าเนี่ย
ครับ
จะดำเนินการไปได้อย่างเห็นเป็นรูปธรรมนะคะเพราะอย่างอย่างอย่างที่เรามองมองกันเนี่ยเอ๊ะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยบุคคลอื่นๆเนี่ยมักจะมองดูว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเขาก็จะมามองคิดว่า
อ่า ครับ
ใช้ในเรื่องของภาค
อืมอืม
เกษตรอย่างเดียว ยุทธศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยหรือหลักปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ในบริษัทใหญ่ๆได้
ครับ อ่า
นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะในยุทธศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงท่านเองตีความนะคะว่า
อ่า
ท่านประมาณการว่าให้รู้เขารู้เรานะคะในสิ่งสิ่งอย่างนี้ถึงได้มีความมีเหตุมีผลเกิดขึ้น
อ่า ครับครับ
แล้วการมีเหตุมีผลนี่ก็คือว่าหน่วยงานใดก็แล้วแต่ถ้าจะทำงานให้ดีก็ต้องเชิดชูบุคลากรของท่านโดยการส่งเสริมให้มีการพัฒนาบุคลากรของท่านให้ดีขึ้นนั่นอีกอย่างหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
นะคะอันนี้เสร็จแล้วก็ย้อนกลับเข้ามาสู่ภูมิคุ้มกันละ
คือคนเป็นปัจจัยสำคัญอืมครับ
ใช่ค่ะเพราะบุคลากรทางทรัพยากรบุคคลเนี่ย
อ่า
สำคัญที่สุดเหมือนอย่างญี่ปุ่นเนี่ย
เออ อ่า
หรืออย่างจีนก็แล้วแต่นะคะจีนที่ส่งนักศึกษาไปเรียนต่างประเทศมาก
ครับ ครับครับ
นะคะแล้วก็มีงานวิจัยขับเคลื่อนงานวิจัยมากเลยค่ะ
อ่า เสร็จแล้วก็กลับมาพัฒนาประเทศตนเองอืม
เพื่อกลับมาพัฒนาประเทศตัวเอง
ก็เป็นเรื่องเรื่องที่สำคัญนะอย่างที่ท่านรองประธานโดยเฉพาะท่านฟังจากท่านรองประธานเนี่ยยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของทรัพยากรบุคคล เล่นให้ให้เกิดความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่อง ในการที่จะเขาเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็เติบโตได้อย่างเรียกว่ามั่นคง
ค่ะ
ไม่โตเร็วจนเกินไป
ค่ะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้อง กังวลหรือคำนึงถึงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ อ่า
ซึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว
ควบคู่กันไป
ควบคู่กันไปค่ะถ้าถ้าเราคิดถึงแต่ตัวเราเองโดยที่
อ่า ครับ
เราก็ใช้ทรัพยากรอย่างอย่างไม่รู้ค่านะคะ
อ่า
สิ่งเหล่านั้นก็จะคืนกลับก็คือเรื่องของภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง
อ่า ก็จะเป็นภาระที่เกิดขึ้นเนี่ย
ใช่ค่ะและเป็นภาระกับคนรุ่นหลัง
ทีนี้ ในเรื่องของยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนนอกจากตัวบุคคลแล้วสิ่งแวดล้อมแล้วยังมีปัจจัยอื่นนะครับที่เป็นปัจจัยแวดล้อมที่จะต้องเข้าไปให้ความสำคัญครับ
ก็คือว่าอุปสรรคของการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
อืม
เอ่อเราก็คงจะต้องพูดถึงถึงว่าที่เราทำมาเนี่ยเราเจออะไรบ้าง
ครับ
นะคะคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนโยบายประชานิยมนะคะของทุกรัฐบาลที่ใช้เนี่ยมันสวนทางกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ค่ะคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ต้องการพึ่งพิงพึ่งพาตัวเองได้ถูกไหมคะนะคะแล้วทีนี้ มันก็ไม่ให้แบบเป็นการเจริญอย่างยั่งยืน ประกอบด้วยความรู้คู่คุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องยั่งยืนโดยการที่ที่อย่างที่ท่านเรียนให้ทราบตั้งแต่แรก เมื่อการยั่งยืนเนี่ยอาจการการที่มันจะทำให้เกิดการยั่งยืนแน่นอนมันต้องเกิดความลำบากก่อนความอดทนก่อนนะคะแล้วก็ถ้า มีการประชานิยมมากนะคะก็กระตุ้นให้มีภาระหนี้สินสูงในของประชาชนซึ่งซึ่งอันนี้อาจจะสวนทางกันก็จะทำให้คนมองไม่เห็นภาพของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแต่จริงๆแล้วในพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ท่านบอกว่าหรูหราได้นะคะแต่ว่าเราเราเราต้องแบบว่ารู้ตัวว่าในในจุดไหนความสมดุลค่ะความสมดุลของของภาวะเศรษฐกิจของเราจะทำได้ไหมขนาดไหนซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าท่านจะให้เราไปอยู่ภาคเกษตรอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าเราเป็นภาคธุรกิจเนี่ยอย่างที่ได้เรียนว่าภูมิคุ้มกันเป็นอย่างไรที่จะต้องมีค่ะ
อืมอืม ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วก็ในธุรกิจเอกชนบางส่วนเนี่ยค่ะก็ยังดำเนินธุรกิจในลักษณะหวังผลกำไรในระยะสั้นท่านจะเห็นว่าตอนนี้ขณะนี้ตลาดหุ้นค่อนข้างหวือหวาเอ้ยตลาดหุ้นหวือหวาเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าทุกคนเนี่ยก็จะใครบ้างไม่อยากได้กำไรทุกคนก็จะมุ่งไปประเด็นที่ตลาดหุ้นกันนะคะแต่ส่วนที่การทำอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนนะคะนานกว่าจะได้ผลกำไรเนี่ยก็
อืม อืม
ไม่ค่อยอยากลงทุนเพราะมันเป็นการลงทุนระยะยาวแล้วก็ไม่ทราบว่า
อืม
ภาวะการข้างหน้าเนี่ย
อืม
จะเป็นยังไงที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรสังคมความเอื้ออาทรมันก็จะหายไปนะคะ
อืม
การหาเงินโดยที่ถึงมันจะลำบากนะคะแต่ว่าเป็นประกอบสัมมาอาชีพฉันคิดว่าเป็นบุคคลที่มีเกียรตินะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้คงรัฐบาลก็ต้องน่าจะยกย่องบุคคลอย่างเงี้ยอย่างท่านมีคนดีสีสังคมทั้งหลายเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านคืนให้สังคมโดยการที่เราต้องยกย่องคนดีอะค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ
นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนกับหลักของการที่
อืม
เมื่อท่านทำธุรกิจแล้วถ้ามีคุณธรรมอันนี้เป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอีกเช่นกัน
ครับ
นะคะว่าเดี๋ยวจะบอกเอ๊ะทำไมปปชไปเกี่ยวอะไรกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งอันนี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ค่ะที่เป็นอุปสรรคที่เรามองเห็นอีกอย่างก็คือการแปลงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัตินั้นยังมีน้อย
อืม อืม
นะคะแล้วก็การใช้ ช่องทางสื่อมวลชนเพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยค่ะถ้ายังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเท่าเท่าเท่าที่ควรค่ะ
เอาละครับ เราปิดเบรกตรงนี้สักครู่นะครับกับ เอส เอ็ม อี Tips กับคุณวิกรมกรมดิษฐ์เดี๋ยวเราจะมาฟังคำตอบว่าการแปลงเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่ภาคการปฏิบัตินั้นโดยแท้จริงที่เป็นรูปธรรมนั้น จะทำจะมีคำตอบอย่างไรสักครู่กลับมาพบกับท่านรองประธานสภาคุณภรณี ลีนุตพงศ์ครับ ช่วง เอส เอ็ม อี Tips สนับสนุนโดยบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนผู้นำพลังงานทดแทน
สำหรับอาทิตย์นี้ผมอยากจะขอเสนอ เรื่องความรักกันหน่อยนะครับเพราะว่าสังคมเราเปลี่ยนแปลง สังคมเราวันนี้มีสื่อ สังคมของเราวันนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากกว่าในอดีตเยอะเหลือเกินนะครับอยากจะเสนอเรื่องความรักมักจะเป็นหลุมพรางครับ วันนี้ที่ผมนำเรื่องของความรักนี่มาพูดเนี่ยนะครับเผอิญอยู่ในช่วง หลังๆที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ พบกับคุณพ่อคุณแม่บางคน ที่เขาเป็นคนที่แนะนำ เอ่อหรือเรียกว่าเหมือนกับคนที่ในโบราณก็มักจะเรียกว่า จับถุงคุมถุงชนอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งในมุมมองอีกมุมหนึ่งเนี่ยผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ว่าการที่จะให้ลูกๆเนี่ยไปปล่อยให้ลูกๆไปมีความรักแล้วก็ไปแต่งงานตามความรักตามอะไรแล้วบอกว่าเออปล่อยเข้าไปอะไรต่ออะไรผมว่ามันก็ไม่ถูกนะครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยน่าจะมีส่วนร่วม ในการนำเสนอเสนอแนะ ที่จะให้ลูกๆนะครับได้มีโอกาสเจอเจอพบปะ กับผู้คน ที่พ่อแม่รู้จักนะครับว่าเบื้องหลังเขาเป็นยังไงต้นตระกูลพ่อแม่เขาเป็นอย่างไรให้กับลูกได้มีทางเลือกบ้าง นะครับไม่ใช่จะบอกว่าเออจะให้แต่เรื่องลูกไปหาไปเจอเจอนั่นแหละคือความเสรีภาพของสังคมผมว่าอันนี้ในเชิงของเอ่อเป็นลูกเป็นเต้าเนี่ยผมว่าคำว่าโอกาส ไม่เสียหายหรอกครับ นะครับเพราะว่าการที่เราให้ลูกเราหลานเราได้มีโอกาสมากขึ้น นะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ไม่เสียหายผมเองเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ ตอนนั้น พบรักมีความรักแล้วก็แต่งงานด้วยความรัก วันนั้นตอนนั้นผมมองและเข้าใจก็คือสิ่งณวันนั้นนะครับ ความคิดความอ่านหรือวิสัยทัศน์ของเราก็มองได้เฉพาะหน้าของแฟนที่เราเจอนะครับว่าเขามีหน้าตาอย่างไรมีบุคลิกอย่างไรแต่เราไม่ได้คิดนะครับว่าโอ้ นี่ถ้าเกิดว่าเขาอายุสามสิบ สี่สิบและห้าสิบล่ะตอนนั้นเราคิดยังไงนึกยังไงกับความรักอันนี้ความรักอันนี้มันยังจะเป็นแบบนี้อีกหรือไม่ซึ่งเด็กๆเราไม่รู้เด็กๆเราไม่เคยคิดเด็กๆเราจะคิดแต่เฉพาะวันนั้นตอนนั้นนั่นคือความรักเพราะว่าเราเห็นแฟนเราหน้าตายังเต่งตึง นะครับเราเจอกันทุกครั้งก็มีแต่สิ่งดีๆผมเลยคิดว่าวันนี้นะครับเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ที่ควรที่จะแนะนำอะไรบางอย่างเพราะผมมองว่าความรักนะครับมักจะเป็นหลุมพรางนั่นเองผมว่าปล่อยให้ลูกหลานไปมีความรักสักอย่างเดียวผมว่ามันก็จะไม่สมบูรณ์ครับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่น่าจะมีคำแนะนำส่งเสริมให้ลูกได้มีโอกาสมากขึ้นครับ
เอาละครับช่วงนี้เรากลับไปพบกับท่านรองประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมชาติคุณภรณี ลีนุตพงษ์กันไปหาคำตอบว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติเรียกว่า implementation จะทำกันยังไง
เมื่อปีที่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย
ครับ
เราทำเรื่องยุทธศาสตร์การ ยุทธศาสตร์ประเทศไทยในสองทศวรรษหน้า พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบห้าคือทำ
อ่า
ยี่สิบ ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ทีนี้มันก็เหมือนจะเป็นค่อนข้างเป็นนามธรรมคือทุกคนอ่านแล้วเสร็จแล้วนะคะ
อ่า
ส่งไปที่ครม.แล้ว
ครับ
ก็มีการกระตุ้นมาว่า ค่อนข้างจะเป็นนามธรรมอะค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่า
ให้เป็นรูปธรรม
อย่างนั้นเราจะต้องทำให้เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นแล้วค่ะว่า เราจะทำให้ ยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สองทศวรรษหน้าเนี่ยค่ะ
อ่า
เป็นไปได้อย่างไรนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็เลยเชิญท่านผู้อย่างวิทยากรเนี่ยนะคะ
อ่า
เราก็จะเชิญท่านผู้ที่ นอกจากเป็นนักวิชาการแล้วนะคะก็จะเป็นผู้ที่รู้และปฏิบัติจริง
ครับ ครับ
นะคะไม่ว่าจะทั้งภาคเอกชนในเรื่องภาคอุตสาหกรรม
อ่า
และก็ภาคเกษตร รวมทั้งมีท่าน อธิบดีศาลปกครองกลางท่านก็เป็นวิทยากรให้เราด้วยนะคะซึ่งก็จะมองดูทั้งหลักทั้งสามขาเนี่ยเกิดเกิดขึ้นแล้วว่าไอ้สิ่งที่เป็นจริงเนี่ย มันคนที่มาฟังเนี่ยเขาสามารถจะไปปฏิบัติตามตามหลักการอย่างนั้นได้หรือไม่เพราะบางทีอย่างที่ที่เรียนนะคะ
ครับ อ่า
บางท่านก็คิดว่ามันเป็นของพวกเกษตรอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พ่อค้าก็จะไม่ไม่นิยมใช้แต่จริงๆคุณธรรมเนี่ยค่ะมันจะเป็นเรื่องที่ว่าทำให้บริษัทของท่านยั่งยืนต่อไปได้อย่างไรถูกไหมคะ
อ่าอ่า อ่า อ่า อื มครับครับ
ท่านท่านมีให้คนอื่นไม่ใช่รับอย่างเดียวมีให้คนอื่น
อืม อืม ครับ
ชื่อเสียงก็จะจะจะปกแผ่ไปตลอดนะคะนะคะ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แสวงหากำไรอย่างเดียวต้องมีเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ไม่ใช่แสวงหากำไรอย่างเดียว ค่ะนะคะ
การจะดูแลรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะแล้วทีนี้ ในการที่เรามองดูแล้วกันกับเครื่องเนี่ยเราก็เลยกำหนด อพอได้ผลนะคะจากในสามภูมิภาคที่ทำไปก็จะมีที่เชียงใหม่นะคะที่ขอนแก่นแล้วก็ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อ่า ครับ ครับ อ่า
อย่างปราชญ์ชาวบ้านเราก็เชิญมาทุกทุกจังหวัดเลยนะคะที่ที่เป็นของเขาเองเนี่ยอย่างเช่นขอนแก่นนี่จะเป็น
อืม ครับครับ เรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านล่ะอ่าอ่า
เอามาด้วยค่ะนอกจากออของมองอย่างสวยหรูของภาคอุตสาหกรรมอย่างใหญ่โตอย่างเช่น ขอเอ่ยนามอีกทีก็อย่างปตทอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า อ่าอ่า
เราก็กลับมาทางของ คนที่อยู่กันอย่าง มีความสุขอย่างชาวบ้าน และก็มีฝรั่งด้วยนะคะขอนแก่นนี่จะเป็นคุณมาร์ตินวีเลอร์มามาพูด
ครับ อ่า
ว่าเขาอยู่เมืองไทย ยี่สิบ ปีและแถมจบ เอ่อ แอล เอส อี นะคะ London School Economy ซึ่งก็จบอย่างดีเลยมหาลัยอย่างดี
อ่า อ่า อ่า
แต่ว่าเขาอยู่ทำไมเมืองไทย ยี่สิบ ปียังมีความสุข
เรียกว่ามาตั้งตั้งปักรกรากอยู่ที่ที่เมืองไทยเนี่ย
ทั้งหมด ที่เมืองไทยค่ะ
ผมเห็นอย่างที่ท่านรองประธานเยอะมากเลยหมู่บ้านที่ว่าเป็น commune หนึ่งเลย
ค่ะ
เรียกว่ามีคนต่างชาติเนี่ยแล้วก็มีแฟนคนไทย
ค่ะ
เป็น commune หนึ่งอยู่กันแบบ
เคยเคยฝรั่ง <laughs> แล้วส่วนใต้นี่ก็จะมีท่านปราชญ์ชาวบ้านของของจังหวัดนครศรีธรรมราชกับจังหวัดตรังมาค่ะคุณไมค์ซึ่งท่านผู้นี้ก็จะทำแบบให้ให้เห็นเป็นตัวอย่างนะคะเขาก็มาพูดของเขาแล้วก็
โหเรียกว่ารักประเทศไทยฮะ อ่า อ่าอ่า ครับ อืม อืม
ทีนี้ทุกคนเนี่ยอย่างในในห้องประชุมนะคะคือการที่เราพูดเนี่ยเราไม่ใช่แบบว่าสื่อไปที่ตัวเขาหรือให้เขาฟังอย่างเดียว
ครับ อ่า
นะเขาต้องเป็นการเอ่อเอ่อเรามีการแบ่งกลุ่มย่อยในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมและเรื่องของการบริหารจัดการภาครัฐ
อ่า อ่าเรียกว่าทำเวิร์กช็อปสัมมนาเชิงปฏิบัติการอืม
ใช่ค่ะ แล้วพอวันรุ่งขึ้นนะเพราะเราจะทำ
อ่า
สองวันติดกันอีกวันรุ่งขึ้นก็จะเอาผลสรุปของที่ทั้งทุกกลุ่มเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มาประเมิน นะคะแล้วก็เขาก็มาเสนอแล้วเราก็จะร่วมกันสังเคราะห์วิเคราะห์แต่ขณะเดียวกันตอนที่เวลาที่ทำนะคะเราจะมีแบบสอบถามให้ประชาชนที่มาด้วย
ครับ อ่า เออ
ว่าเขาเข้าใจคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขนาดไหนนะคะแล้วเราก็มานำมาวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็รวมทั้งไอ้
อ่า ครับ อ่า
quantitative เนี่ยเหล่านี้นะคะคือทั้งปริมาณเนี่ยเราก็นำมา
เออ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  ครับ
คิดตามหลักโปรแกรมสังคมศาสตร์ด้วยนะคะเราก็พอได้มาว่าเป็นกำหนดให้ยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สองทศวรรษหน้านะคะต้องเป็นวาระแห่งชาตินะคะ
อ่า อ่า อ่า
อย่าอย่าเพิ่งเบื่อคำว่าวาระแห่งชาตินะคะ
อ่า
ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าถ้าสมมุติว่าท่านนายกรัฐมนตรีไม่ลงมาขับเคลื่อนเองเนี่ยจะจะไม่ค่อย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 เต็มที่กันเท่าไหร่นะคะแต่ท่านนายกเนี่ยท่านนี้ท่านน่ารักอะท่านคงคงจะเห็นความประโยชน์ของสิ่งเหล่านี้นะคะเพราะเพราะว่า พอมองดูคนที่เดินสายกลางยังไงยังไงเสีย หันไปหันมาเนี่ย ก็หนีไม่พ้นหลักการนี้ค่ะแล้วก็น่าจะจัดหลักสูตรการอบรมเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะให้กับองค์กร
ครับ อืม ครับ
ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการถึงระดับผู้บริหารนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ที่เราพอได้มาก็คือบรรจุหลักสูตรปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในในวิชาสังคมศาสตร์ที่ที่สำคัญนะคะแล้วก็
ในหลักสูตรที่สำคัญเออเออครับครับครับ
ภาคธุรกิจเอกชนโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี นะคะต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลงแนวทางการดำเนินธุรกิจเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและลดความเสี่ยงในอนาคต ประเด็นสำคัญคือลดความเสี่ยงเนี่ยค่ะแล้วก็นำหลักธรรมาภิบาลเข้ามาในการบริหารจัดการธุรกิจให้มากขึ้นแต่ก็ไม่ได้รวมเฉพาะว่า เอส เอ็ม อี อย่างเดียวนะบริษัทใหญ่ก็ควรจะทำอะค่ะเป็นไปได้ก็คือปรับเปลี่ยนแนวคิดของคนไทยนะคะตั้งแต่วัยเด็กนะคะจนถึงวัยอย่างพวกเราเนี่ยว่าให้มีความเข้าใจและสามารถดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างแท้จริงคืออย่ามองดูว่ามันห่างตัว
เออ ครับ อืม ครับ อ่า
จริงๆแล้วถ้าคิดกันตรงๆนะคะก็เหมือนหลักธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ่า อืม
ที่พูดถึงการเดินสายกลางนั่นแหละค่ะ
อ่า
นะคะถ้าคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าไม่ไม่ได้เป็นประเด็นที่ยากอะไรเลยอยู่ข้างๆตัวเราอ่ะเพียงแต่เราไม่ได้หยิบเพชรเหล่านี้มาประดับตัวเท่านั้นเองอะค่ะนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อนั่นก็แน่แนวนะคะ
อืม อืม อ่า ครับ
แล้วถ้าเป็นไปได้คือสร้างผู้นำต้นแบบศูนย์การเรียนรู้และก็เครือข่ายและการการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือบรรดาชาวบ้านทั้งหลายที่เขามีองค์ความรู้ต่างๆอย่างเช่นบางคนนี่ไม่ใช่เกี่ยวกับ
อืม ครับ อืมอืม ครับ
การทำเกษตรอย่างเดียวบางคนยังทำยาสามัญประจำบ้านใช้ได้ซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะให้รัฐน่าจะสนับสนุนพวกนี้เพื่อให้เป็นอุตสาหกรรม
อ่าครับ อืม เรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นอ่ะ
ค่ะสู่อุตสาหกรรมโลกได้นะคะแล้วก็แต่ยังไงเสียอย่าลืมจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาด้วย
ครับครับ โอ้นี่สำสำคัญมากไม่งั้นเราก็จะถูกแย่งลิขสิทธิ์แล้วก็
ค่ะ ใช่ไหมคะค่ะ
ทางที่ทางที่หลาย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 คนเนี่ยเสียเสียโอกาสไปตรงนี้เพราะว่าไม่ได้จดลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำให้ทุกคนเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศอื่นก็ขโมยไปได้
ค่ะแล้วก็มันก็มีอีกว่าถ้าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะน่าจะใช้เป็นกลไกหลักของการ
อืม อืม
ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันอย่างแท้จริงค่ะ
อืม
นะคะ
ตราบใดที่คนเรารู้จักพอเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะไม่เกิดการไปเบียดเบียนไปแย่งชิงจากทรัพยากรที่อื่นมา
ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็มี ถูกค่ะแล้วก็มีหิริโอตตัปปะด้วยในการที่
อืม อืมอืม
ละอายต่อบาปนะคะแต่อย่างเมกะโปรเจกต์ของของรัฐบาลเนี่ยยังไงก็ต้องทำเพราะว่า
อืม
สามารถเป็นผลพลอยได้ให้ประชาชนส่วนใหญ่จะต้องทำค่ะอันนั้นเพื่อก็ยังไงก็ต้องทำ
เอออันนั้นมันเอื้อต่อคนส่วนใหญ่ ครับ
นะคะซึ่งซึ่งนั้นเองไม่เห็น
อันนั้นเป็นเรื่องของการสร้างขีดความสามารถการแข่งขันซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งซึ่งต้องทำเลย
ครับ
นะคะแล้วก็แถมจะลดต้นทุนทางด้านโลจิสติกอีกนะคะนี่เห็นเห็นด้วยกับกระทรวงคมนาคมหลายๆเรื่อง
ครับ
ค่ะสำหรับเอกลักษณ์ของประเทศนะคะมีข้อหนึ่งที่ลืมเรียนให้กับท่านทราบก็คือว่า
อืม ครับ
ที่ประชุมทั้งในเรื่องของเมื่อตอนที่ทำสัมมนายุทธศาสตร์ประเทศไทยในสองทศวรรษหน้าและ
ครับ
รวมทั้งที่ประชุมของยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในสองสู่สองทศวรรษหน้าเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกคนจะขนานว่าอยากให้สร้างเอกลักษณ์ของประเทศโดยการให้เป็นแผ่นดินแห่งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
โอ้เยี่ยมยอดครับต้องกราบคุณท่านรองประธานเป็นอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับ แผ่นดินนี้เรียกว่าเป็นแผ่นดินของเศรษฐกิจพอเพียงอยากสร้างปรัชญาแนวความคิดนี้ให้เกิดขึ้นอยู่ในสายเลือดของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับเป็นการน้อมนำพระราชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะทำให้คนไทยนั้นมีความสุขโดยแท้จริงครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิรเมธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านรองประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคุณภรณี ลีนุตพงศ์ครับสวัสดีครับ
ความจริงในโลกนี้นั้นรักษาตัวมันเองได้เสมอ ดังนั้นถ้าเราทำอะไรก็ตามอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ต่อให้คนอื่นนั้นเข้าใจเราผิดอย่างไรก็ตาม ความจริงนั้นก็จะยังคงเป็นจริงอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่คนอื่นอาจจะเข้าใจผิด